เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเกม Slither dot io ฮ่าฮ่า เอาละเอาละเดี๋ยวกินก่อนกินเล็กๆน้อยๆก่อน อร่อยอร่อย เอาละเอาละ เดี๋ยวเราจะต้องไปจุดศูนย์กลาง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอืม แหม จะมีเหยื่อไหมเนาะจะมีใครพลาดบ้างไหมเนาะ เอ๊ะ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 นี่นี่ไงนี่ไง ว้าว อ๋อ กินเศษเล็กเศษน้อยไปก่อนอุ้ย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 ไปได้ไหมอุ้ย ไม่กล้าเสี่ยงอ่ะอุ้ย มาชนเราอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืม สักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโต เมื่อไหร่จะโตนะ ตอนนี้ก็หาเหยื่อไปก่อนโอ้โหเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมกินทันเนาะ เฮ้ยตัวใหญ่แบ่งเหยื่อมั่งสิ แม่จะกินคนเดียวเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเสียวเสียวโอ้ เอ้ย อย่าพลาดนะ เอางี้ เราขอพลาดแค่สามครั้งพอ ถ้าพลาดเมื่อไหร่สามครั้งก็หยุดเล่นนะ อืมจิ้ว จะล้อมเราเหรอไม่มีทางหรอก เฮ้ย เห็นไหมฉันคืออเมริกาผู้ยิ่งใหญ่ ใครจะสู้เราได้ อืม อ่ะ กินขี้มันไปก่อน <laughs> อ้าวเฮ้ย เอ็งมาชนข้าทำไมล่ะ ข้าไม่ได้ทำอะไรเอ็งเลยเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โหโอ้เหยื่ออันโอชะโอ้ยเอ้ยรีบก่อนรีบก่อนเดี๋ยวโดนแย่งรีบก่อนรีบก่อนรีบรีบรีบเฮ้ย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 โอ้ยมีอีกแล้วเฮ้ยทันไหมทันไหมเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเราอะนี่ โธ่ไม่น่าพลาดเลยอะพลาดหนึ่งครั้งแล้วโธ่เอาไหม ขอแก้ตัวใหม่ละกัน เราคืออเมริกาผู้ที่ไม่ยอมแพ้อืม ทำไมครับมาเลยไอ้ชาเขียว ไอ้หนอนชาเขียวเอ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สุดยอดครับ ชนเราเฉยเลยโอ้ โอ้เหยื่ออย่างนี้ชอบมากเลยอะ <laughs> มาแบบตรงๆนี้สบายเลยอ้าวเฮ้ยไอ้ชาเขียว <laughs> เอ็งไปชนเราเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย อ่า รู้สึกมีความสุขนะโอ้โห เฮ้ยตัวเราเริ่มยาวขึ้นแล้วเว้ย ตัวเราเริ่มยาวขึ้นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ยอย่าชนมานะเว้ยไม่งั้นข้าจะกินเองให้เรียบเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันมันเว้ย เฮ้ยอืม ก่อนนะ ตัวใหญ่ไปไหนหมดอ่ะกินในดวงนี้ก่อนอืม ไปไหนกันหมดละน้อง เฮ้ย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 ไม่กล้า ไปแล้วเอาละเอาละเสียงอุ้ยนี่เราจะพลาดอีกไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ กินใกล้ๆก่อนกินใกล้ๆก่อนกินใกล้ๆก่อนอุ้ยกินใกล้ก่อนนะอุ้ยข้างบนก็มีด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะก่อนนะฮึดเฮ้ยตาย เฮ้ย ทำไมเราเป็นอย่างนี้ล่ะซื่อบื้อเหลือเกินเนี่ยเอ้ยพลาดได้อย่างไร พลาดสองครั้งแล้วนะให้โอกาสแกอีกครั้งเดียวนะ เออ ตัวกระเปียกอีกแล้วจะไปทำอะไรใครก็ได้ตัวขนาดนี้โอ้ย ครั้งนี้ขอครั้งสุดท้ายละกัน เราจะไม่พลาดอีกแล้วเราขอสัญญาว่า ครั้งนี้ขอเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ ถ้าครั้งนี้พลาดเมื่อไหร่ วันนี้ขอหยุดเล่นก่อน อันนี้เป็นคำปฏิญาณนะครับ เอ้า กินไปก่อน สักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโตเอ้าเฮ้ยเฮ้ย หุยใหญ่มากเลยอะ มันใหญ่จริงๆโอ้โหเอาละเดี๋ยวมันต้องมีเหยื่อชนกันนี่ไง ไปไปตามแผนเรา ใหญ่เจอใหญ่มันจะต้องมีตายไปข้างหนึ่งอะ แล้วเราก็ได้กินเหยื่อ เห็นไหมเห็นไหม เอ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้ย ที่กลัวไม่ใช่ตัวใหญ่อะกลัวไอ้ตัวเล็กอะมันชอบตัดหน้ากระทันหันอู้ อู้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่าชอบมากเลยเหยื่อแบบเนี้ยมีอีกไหมมีอีกไหม อู้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่กล้า ไอ้ลายเสือมันเอาไปก่อนเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้หอยทากไปไหนมา เฮ้ย เอ้ยจะทำอะไรเรา เฮ้ยเราไม่ใช่หมูนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันนะ ใจไม่กล้าพออ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวร้อนใหม่ร้อนใหม่ต้องมีพลาดอีก ใครจะพลาดบ้าง เดี๋ยวก่อน อยู่ตรงนี้มันก็เสี่ยงนะครับ แต่มันก็มีโอกาสเยอะโอ้เห็นไหมเห็นไหมนี่ไง เยอะโอ้โห เสียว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 ยังไม่กล้ายังไม่กล้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอ้ยเอ้ย ไม่กล้า กลัวบังคับไม่อยู่เอ้ยเออตรงนี้ก็มีเฮ้ยข้างหน้าก็มี นี่เบื่อไอ้ตัวเล็กจริงเออเฮ้ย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 โอ้ ลอดช่องแคบนะครับ เฮ้ยโอ้ โหเกือบตัวนี้ตัวเล็กมันเสียชื่อเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีด้วยมีด้วยมีด้วยนี่ไง เฮ้ยเห็นไหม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 อุ้ยไอหอยทากนี่เฮ้ย เอาละเอ้ยเอ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเข้าไปไม่ได้อะ จะเข้าไปไงดิ ไม่กล้าเสี่ยงอุ้ยนี่อีกแล้วว้ายคือ โอ้ ถ้าพลาดจะตายสิครับครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะสำหรับเรา อุ้ย อุ้ย ใจไม่กล้าพอ โอ้ยจะไปไหนต่อดิ จะลุยไปไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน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 อุ้ย เข้าไปไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อน ฟู โอ้โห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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ย มีไหมมีอีกไหมมีไหม มีอีกไหมเหยื่อมีอีกไหม อืม เอ้ย เมื่อไรเราจะใหญ่เหมือนเขาเนี่ย เฮ้ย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  ว้าย เฮ้ยมันจะล้อมเราแล้วอู้ ว้าวเหยื่อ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 โอ้โห สุดยอดนะอย่างนี้ชอบอืมมีเหยื่อให้กินเยอะแยะเลยนี่ไง ว้าย โอ้เสียว เอาอีกแล้วเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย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  เห็นไหมเห็นไหมสุดยอดเลยอ้า เกิดอะไรขึ้น จบแล้วกัน